بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم อัลฮัมดุลิลละห์ก่อนอื่นก็ขอชุกรนะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺได้ทรงเมตตาฮิดายัตนะให้กับผมและเราก็พี่น้องเรามุสลิมะ บ้านลายบ้านวังลึกควรต่อแห่งนี้ นะครับที่เราได้ศึกษาเราเรียนเรื่องศาสนาอัลฮัมดุลิลละห์เราเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺตะอาลาคนหนึ่งแล้วนะครับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงรักพวกเราอย่างมากนะครับที่เราพยายามฝึกไฟ ฝึกที่จะได้อ่านภาษาอาหรับนะครับเป็นธรรมนูญที่ได้ผลบุญ ทุกคำที่อ่านไปภาษาอาหรับเป็นอัลกุรอานนะได้ผลบุญทุกชิ้นมันไม่เหมือนวิชาอื่นอัลฮัมดุลิลละห์สิ่งเหล่านั้นมันก็จะมาเป็นเกราะป้องกันเรากันจากความโกรธกิเลสมากมายนะครับคนอ่านกุรอานมานี่คนนี้จะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักษาใจ ใจจะเย็นนะครับจะเป็นคนใจเย็นนะครับหน้าใจบริสุทธิ์พออะไรอย่างกุรอานนั่นคือเป็นยาที่จะรักษาตัวเรา นะครับทุกคนจะมีความโกรธนั่นแหละเพราะว่าความโกรธนั้นนบีบอกเลยว่า นะครับสัปดาห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งนบีแรงว่าในหะดีษหนึ่ง นะครับ bahwasanya marah itu daripada syaitan แต่จริงความโกรธนั้นมันมาจากชัยฏอนมารร้าย ความโกรธนั้นมาจากชัยฏอน Dan bahawa syaitan itu dijadikan daripada api นบีว่าแท้จริงชัยฏอนนั้นมันตกสร้างมาจากไฟ แน่นอนอยู่แล้วไฟมันต้องขี้ร้อน ขี้ใจร้อนนะครับหน้ากระทบอะไรสักนิดไม่ได้บางทีแรงนิดๆหน่อยๆหรอกวิบแล้วโกรธแล้วนะครับพอนั้นมาจากชัยฏอน นะครับบางทีเราอยู่บ้านนั้นสองคนสามีภรรยา นะครับบางเราแรงอะไรสักนิดนึงไม่อยากข้าหัว ผู้ชายก็เหมือนกันแหละนะครับพอเมียแรงไอ้ไม่อยากข้าหัวแต่จะย้ายเศร้าเออแรงถ้าอัลลอฮ์มันว่านแรงลึกถึงหัวใจรู้นะครับนั่นไงพออะไรอ่ะความโกรธมันมาจากชัยฏอนนะถึงนบีบอกว่าถ้าเรามีความโกรธนั้น hanya sahaja padam api itu dengan ayat แท้จริงแล้วที่จะมาดับทำให้ดับไฟได้นั้นด้วยกับน้ำฮะถึงวิธีการเป็นไหนเวลาเรากระทบกันที่บ้านกับสามีภรรยาหรือว่าลูกๆนั้นที่ให้เราใจเย็น ย้ายโกรธดับความร้อนนั้นนบีสั่งเลย Maka apabila marah seorang daripada kamu ดังนั้นเมื่อไรคนหนึ่งจากพวกท่านนั้นมีความโกรธขึ้นมานั้นนบีบอกว่า maka hendak ia mengambil air semayang ดังนั้นจำเป็นให้ท่านนั้นไปเอาน้ำลามาเสีย ไปเอาน้ำมายังเลยเดี๋ยวมันดับเองแหละ นั่นไงนั่นคือวิธีการดับความโกรธดับไฟดับชัยฏอนมารร้ายไม่ให้เราโกรธไงหาถึงนี้แหละถ้าเรามีความโกรธอยู่ไม่ติดนั่นเราไปเอาน้ำมายัง นะครับนั่นคือวิธีการที่จะเราให้จากความโกรธได้ พอความโกรธนี่มันมันมันนะครับมันชั่วนะมันอันตรายที่สุดกับตัวของพวกเรานะครับซึ่งมีหะดีษนบีกล่าวว่าเหมือนกันหะดีษหนึ่งสัปดาห์นบีบอกว่า นะครับมากูดีบาอาฮาดุนอิลลาอัชฟาอาลาญะฮันนัม Tiada memarah seorang ถ้ามีให้กับคนหนึ่งมีความโกรธขึ้นมานั้น อันตรายคือท่านบอกว่ามาเลกันฮัมเป็ดอียาอาตัสอาปีนารากายะฮันนัม นอกจากเขากำลังข้าวกายไฟนรกยะฮันนัม นะเรามีความโกรธขึ้นมาปั๊บคนหนึ่งนั้น สิ่งที่ข้าวกายคือไฟนรกใส่อะ พอวิบเลยนั้นไม่ต้องห่วงนะครับยำไม่ได้เลยบางที่ท่านมีดท่านฟาน ฟันตั้งท่านมีดก็แทงนะครับเนี่ยข้าวกายนรกเลยเลย มันติดติดคุกเลยเลยหาถึงนี้แหละดับความโกรธนบีบอกเลยว่าให้เอาหนามายังนะครับสำคัญที่สุดเราเนี่ยเป็นคนโกรธนะครับบางทีไม่ใช่อะไรมากนี่ เรากำลังเทมเขืองอยู่วิบปัวสัตว์กับคากเบื่อนะครับมีกันละ น่าสัตว์กับวักนั่นแหละพออะไรอ่ะนั่นความโกรธที่เรามีอยู่ถึงนั้นแหละเราเอานามายังเสียยายมีความโกรธในตัวเราเราจะเป็นคนหนึ่งอัลลอฮ์คุ้มครองรักษานี่เขาเรียกว่าสิ่งที่เราดีเลยกับตัวของเราเนาะการทำดีละขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนาะให้ทรงรักษาตัวของผมและก็พี่น้องเรามุสลิมมาบาลายบ้านวางลึกทุกคนนี้นั้น ยายมีความโกรธและในเมื่อมีความโกรธแล้วก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุ้มครองนะครับให้เราพยายามเตือนสติเตือนใจเราไปเอาน้ำมายังเราก็ให้จากความโกรธทันทีนั่นคือสิ่งที่ดับความเย็นได้นะครับดับไฟนรกหรือดับชัยฏอนมันรายย้ายอยู่ใกล้เราเป็นที่สุดนะขออัลเลาะห์ตะอาลาให้กับพวกเราทุกคนนั้นได้รักษาละหมาดห้าเวลาจนกระทั่งวิญญาณออกจากร่างและให้เราได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮ์ตื่นขึ้นมาตะฮัจญุดขออัลเลาะห์ตะอาลาฮิดายะห์ให้เราได้รับละหมาดตะฮัจญุดทุกคืนและได้รับดุอาของเราสิ่งที่เราผิดพลาดที่เราข้อไปตอบาตไปให้อัลลอฮ์ตะอาลาอภัยด้วยเถิดอามีนยาร็อบบะนาอาลามีนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศอลาตุวะสลามุอะลาอัชรอฟ อัลลอฮุมะร็อบบิซิดนาอิลมันนาฟิอะอิสตะญิบดุอานะยาอัลลอฮ์ซุบฮานะกัลลอฮุบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อล